สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กุ้งจะพามาทำร่มนาคแบบที่หนึ่งกันนะคะ ร่มนาคแบบที่หนึ่งของเราจะมีหน้าตาแบบนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันนะคะ อุปกรณ์ในวันนี้จะเป็นริบบิ้นขนาด สิบสอง มิล ยาว ยี่สิบ นิ้ว สี่ เส้นนะคะ ตัวนี้เป็นริบบิ้นกากเพชรเนาะ ให้เพื่อนๆพับครึ่งไว้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นดิ้น ดิ้นตัวนี้ยาวสิบเท่าไหร่นะ สิบสาม เซน อ่า แต่เวลาทำจริงเพื่อนๆไม่ต้องตัดแบบนี้นะคะ พี่กุ้งตัดเอาไว้แล้วก็บอกขนาดไว้เพื่อให้เพื่อนๆไว้เวลาซื้อของจะได้กะถูกเนาะ แล้วก็จะมีลูกปัดหยดน้ำ สอง สองอันนะคะ แล้วตรงนี้จะเป็นลูกปัดขนาด หก มิล ใช้ทั้งหมด เจ็ด เมตร แล้วก็จะเป็นดอกพิกุลตัวนี้ พอดีพี่กุ้งทำตัวนี้เอาไว้แล้วก็เลยขอเอามาใช้เลยแล้วกันเนาะ ก็จะเป็นดอกพิกุลสองอันนะคะ แล้วก็จะเป็นงอกขนาด แปด มิล หนึ่งอัน ตัวนี้อันนิดเดียวนะคะ แล้วก็ลวด ลวดตัวนี้ถ้าเพื่อนๆมีลวดเบอร์ยี่สิบสองให้ใช้เส้นเดียวนะคะ แต่ถ้าไม่มีมีเบอร์ยี่สิบสี่ที่อ่อนกว่านี้ค่ะ ให้ใช้สองเส้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำตัวร่มกันนะคะตัวร่มของเราก็คือลูกส้มนั่นเอง เริ่มแรกให้เพื่อนๆหยิบขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ ยี่สิบ นิ้วพับครึ่ง ส่วนปลายตัดปลายแหลมนะคะ พับให้ปลายยาวเท่ากัน หยิบมาหนึ่งเส้น เส้นที่สอง ครอบทับเส้นที่หนึ่งแบบนี้ ขึ้นฐานสี่เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆขึ้นเป็นทำได้เลยนะคะ เส้นที่สาม ครอบทับเส้นที่สองแบบนี้นะคะ เส้นสุดท้ายเส้นที่สี่ให้สอดเข้ามาในช่องที่หนึ่ง ในเส้นที่หนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วอ้าออก แล้วหยิบเจ้าเส้นที่สามเข้าไปแบบนี้ อ่า แล้วก็เลื่อนขึ้น นี่ น้องจะได้ฐานสี่แบบนี้ เดี๋ยวความยาวของลวดของดิ้น เดี๋ยวพี่กุ้งลงรายละเอียดไว้ให้นะ พอได้แบบนี้ปุ๊บ ให้เราพับลง หยิบมาหนึ่งเส้น อ่า แล้วพับลง ให้ขอบของขอบของริบบิ้นตัวนี้อยู่กึ่งกลาง ตรงนี้นะคะ กึ่งกลางเนาะ เสร็จปุ๊บก็อีกเส้นหนึ่งก็หยิบวนวนขวาไปเลยค่ะ ก็พับลง เส้นที่สามก็พับครึ่ง อ่า น้องจะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เส้นสุดท้าย ให้สอดเก็บเข้ามาตรงนี้ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จปุ๊บให้เพื่อนๆหยิบขึ้นมาหนึ่งเส้น อย่างนี้นะคะ เส้นที่สองพาดทับ เส้นที่สามพาดทับ เส้นที่สี่พาดทับแบบนี้ อ่ะ เอามือประคองไว้แบบนี้นะคะ อย่างนี้นะ เสร็จปุ๊บปล่อยเส้นล่างลง หยิบเส้นต่อไปพาดทับ ปล่อยเส้นล่างลง หยิบเส้นต่อไปพาดทับ แล้วก็ปล่อยเส้นล่างลง ทำไปให้หมดเลยค่ะ หยิบเส้นต่อไปพาดทับ ปล่อยเส้นล่างลง แล้วก็หยิบเส้นต่อไปพาดทับ แล้วน้องจะเหลือสี่เส้นให้ปล่อยเส้นล่างลง แบบนี้นะคะ เสร็จปุ๊บให้เพื่อนๆหันมาดูด้านนี้ เขาจะมีช่องว่างอยู่ หนึ่ง สอง สาม สามช่องนี้ จะเป็นที่อยู่ของริบบิ้นสามเส้นนี้นะคะ ให้เราเริ่มสอดเก็บจากเส้นแรกเข้าช่องที่หนึ่งไปเลยค่ะ เส้นที่สองเข้าช่องที่สอง อ่า เส้นที่สาม ก็สอดเข้าช่องที่สามไปเลยนะคะ เสร็จปุ๊บดึงให้กระชับ ดึงให้กระชับนะคะ อ่า พอดึงให้กระชับแล้วตรงนี้เพื่อนๆใส่เหรียญได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะได้ ดึงเขาให้พอดีตัวนี้เพื่อนๆต้องใส่เหรียญเลย ใส่เหรียญที่หลังไม่ได้แล้วนะคะ อ่า พอได้อย่างนี้ปุ๊บ เอาแค่พอกระชับนะคะ ไม่ต้องให้ริบบิ้นตรงนี้กระดกหรือบิดเนาะ บีบๆเขา จะได้สวยๆนะคะ เสร็จปุ๊บได้อย่างนี้แล้ว หยิบมาหนึ่งเส้น แล้วให้เพื่อนๆนับไปเลย หนึ่ง สอง สาม พาดใต้ แล้วก็หยิบเส้นต่อไป เส้นถัดมาเลยนะคะ หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้น หนึ่ง สอง สาม พาดใต้แบบนี้ ทำไปจนหมดเลยค่ะ พาดใต้ อ่า เขาก็จะไปพาดช่องถัดไป หนึ่ง สอง สาม พาดใต้ สอง สาม พาดใต้ ครบแล้ว ตอนนี้เขาจะเหลือสามเส้นนะคะ ให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้ จะมีช่องที่เราจะต้องสอดเก็บริบบิ้นกัน หนึ่ง สอง สาม ที่ยังว่างอยู่เนาะ ให้เพื่อนๆเริ่มจากริบบิ้นเส้นนี้ นะคะ สอดเข้าไปในช่องแรก ตรงนี้นะ เริ่มช่องช่องนี้นะ อ่า ชึบ เส้นที่สอง นะคะ ก็สอดเข้าช่องที่สองแบบนี้นะ เส้นสุดท้ายค่ะ เส้นที่สามก็สอดเข้าช่องนี้แล้วดึงให้กระชับ แล้วเดี๋ยวเราก็สอดเก็บ เขาอีกครั้งหนึ่ง อย่าลืมใส่เหรียญกันนะคะ อ่า พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ ให้เพื่อนๆสอดเก็บ ตัวนี้ถ้าเราจะนับ ตัวช่องของเขาเส้นของเขาเราไม่นับนะคะ เราจะนับช่องหน้า หนึ่ง สอง สาม ก็จะไปโผล่ช่องที่สามเนาะ แต่จริงๆอ่ะ แค่เราดันไปเนี่ย เขาก็โผล่อัตโนมัติแล้วค่ะ อ่า เพื่อนๆสอดเก็บให้หมดเลยนะคะ พอได้อย่างนี้แล้วก็ดึงให้กระชับเล็กน้อย อย่าลืมนะคะ โอกาสใส่เหรียญเหลืออีกครั้งหนึ่ง เสร็จปุ๊บเรามาตัดริบบิ้นส่วนเกินกัน เวลาตัดแนวโค้งแบบนี้พี่กุ้งมักจะแนะนำให้ใช้เป็นกรรไกรปากโค้งแบบนี้นะ เพราะว่าน้องจะแนบเข้าโค้งตัดง่ายค่ะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเพื่อนๆค่อยๆค่อยๆตัดไป เดี๋ยวเราตัดออกให้หมดเลยนะคะ พอตัดออกเรียบร้อยแล้ว ให้เพื่อนๆมาทำตัวขาล่มกันนะคะ อย่างที่พี่กุ้งบอกเนาะ ถ้าลวดเบอร์ยี่สิบสองใช้เส้นเดียว เพราะเขาก็จะแข็งนะคะ ถ้าเบอร์ยี่สิบสี่ เบอร์ยี่สิบสี่อ่ะ จะเอาไว้ทำตัวนี้ เอาไว้ลักษณะงานโชว์อะค่ะ เนี่ยเขาจะเส้นเล็ก ถ้าเพื่อนๆมีตรงนี้ก็ใช้ได้ ใส่ไปสองเส้นนะคะ เริ่มแรกให้เพื่อนๆเอาลูกปัดหยดน้ำใส่ข้างล่างลงไป แล้วก็ต่อด้วยลูกปัดหกมิล เจ็ดเม็ด ถ้าเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ไม่ค่อยอยากให้เขากิ้งได้ก็ให้แต้มกาวนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ซีเรียสนะตรงเนี้ย ไม่แต้มก็ได้นะคะ แต่อันนี้ต้องแต้มนะ แต่พวกนี้ไม่แต้มก็ได้เนาะ แต่เม็ดสุดท้ายก็แต้มนิดนึง เสร็จปุ๊บก็ใส่ตัวดอกพิกุลลงไปนะคะ เสร็จปุ๊บเพื่อนๆมาดูตรงนี้ ตรงนี้รูเขาจะมีตรงนี้รูเล็ก มองเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวเพื่อนๆดูแล้วกันเนาะ ตรงนี้จะมีรูเล็ก ตรงนี้จะใหญ่ เราจะเอาเจ้าอันนี้ขาล่มสอดเข้าไปด้านรูเล็กนะคะ เราจะเอาเขาสอดด้านรูเล็ก ชึบชึบ หาหาไปควานควานไปอ่า เพื่อที่ว่าเวลาออกเนี่ย หรือออกรูใหญ่จะได้ง่ายนะคะ แบบนี้นะ อ่า เดี๋ยวเราดึงดึงดึงเขาลงมานิดนึงแล้วแต้มกาวกัน ตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะ บางคนอาจจะแบบว่า เอ่อ ขอแต้มกาวก่อน แล้วก็ค่อยเสียบก็ได้ แล้วแต่ถนัดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ดันเข้าไป รอให้กาวแห้งนิดนึงนะคะ พอได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเรามาติดดิ้นกัน ดิ้นตัวนี้เดี๋ยวพี่กุ้งจะบอกความกว้างเอาไว้ให้นะคะ เพื่อนๆเลือกลายที่ชอบได้เลย อย่างอันแรกพี่กุ้งทำไว้อะก็คนละลาย พอดีไปเจอแบบนี้ก็สวยดีก็เปลี่ยนบ้างนะคะ แต่เดี๋ยวความกว้างให้ใกล้ๆกันแล้วกันเนาะ เสร็จปุ๊บ เวลาติดให้ขอบตรงนี้ ชึบ เอามาใกล้ๆ เห็นไหม ขอบตรงนี้ค่ะ ให้เลย เลยจุดตรงนี้ขึ้นมานิดนึงนะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งติดให้ดูเนาะ แต้มกาว ให้เลยขึ้นมานิดนึง เขาจะได้แบบว่า อ่า เนี่ย พยายามหาหาจุด ไม่ ไม่ต้องไปดึงเขานะคะ แปะแบบประคอง แบบนี้ อ่า ชึบ แปะ แปะไปเฉยๆ ไม่ต้องไปดึงให้เขาแบบว่า รัดให้แน่นหรืออะไร เดี๋ยวตัวมัน อาจจะบิด หรือบุ๋มลงไป เดี๋ยวไม่สวยเนาะ ให้เพื่อนๆแปะแบบนี้ ให้รอบเลยนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาติดดอกพิกุลกัน ก็เพื่อนๆแต้มกาวด้านบนเลย อย่าลืมใส่เหรียญกันนะ ตัวนี้ ถ้าลืมแล้วหมดสิทธิ์เลยค่ะ อ่ะ พออย่างนี้ปุ๊บ ก็ใส่ตัวงอกตกแต่งของเราเป็นขนาด แปด มิล เล็กได้ใจมาก อันนี้ มือแปะเลย มองไม่เห็นนะเนี่ย อ่ะ ชึบ กุ้งตัดลวดแบบพอดี พอดี พอดีจริงๆ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ยาวกว่านี้ก็เพิ่มความยาวได้นะ ชึบ เสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ร่มนาคแบบที่หนึ่งของเรา เดี๋ยวแบบที่สองอ่ะ พี่กุ้งจะทำแบบว่าใช้ดิ้น เล็กกว่านี้ เผื่อเพื่อนๆมีดิ้นขนาดเล็กเนาะ เราเอามาดัดแปลงทำได้ แล้วทำแบบ ให้มีขาตั้งกันดีกว่านะคะ แต่วิธีสานก็จะต่างกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ร่มนาคแบบที่หนึ่งของเรา ขอบคุณสำหรับการติดตาม กดไลค์ กดแชร์มากๆนะคะ สวัสดีค่ะ